ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้อง
อาจารย์สุดท้ายก็ใส่บาตร
อันพี่น้องขา คือมันเป็นจั่งซี้ค่ะ อันบอสนุมาแต่งหน้าแหมค่ะ อันเพิ่นสั่งไว้โอ๊ยลำบากใจแรงคัก
อืม
เพิ่นสั่งไว้ว่า อั่นแต่งเบาเบา
แต่งสวยๆ
แต่งสวยสวยแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ด้วยความว่าเนาะค่ะ อั่น
ความสวย
เพิ่นก็สวยจั่งซี้น่ะ อั่นถ้าแต่งตามเพิ่น เพิ่นบอกไว้ว่าแต่งเบาเบา แต่งสวยสวยก็เรียบร้อยเรียบร้อยจั่งซี้แหมค่ะ ก็เกรงใจเพิ่นถ้าสิแต่งลื่นก็บ่ได้แหมค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเฮ็ดตามใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ความสวย
บอสนุเล่นตลกค่ะพี่น้อง ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ อั่นเพิ่นก็สั่งมาไว้เนาะค่ะพี่น้องว่า อั่นให้แต่งเบาเบาแต่งสวยสวย
เบาเป็น ถ้าได้เห็นหน้าเจ้าของซ้ำเด้อนี่ พี่โบแต่งแบบใดบุ
สวยแฮงบ่เคยแต่งให้ไผงามปานนี้จักเทื่อ
แม่นค่ะ
ติ
อีหลีค่ะ
หัวหน้า
คือเพราะว่าหน้าบอสนี่แบบเขาต้องแต่งแบบ feel ดาราเพราะว่าหน้าบอสมัน
คืออันนี้คือพี่โบก็เกรงใจแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะคือ
แม่นค่ะ
feel ดารา
เกรงใจว่าหนูเป็นหัวหน้าวงจั่งซี้แม่นบ่
ใช่เกรงใจเพราะว่า
อืม
ก็เลย
เขาต้องแต่งให้หัวหน้าแบบ feel ดาราเพราะว่าหัวหน้าเป็นบอสเนาะก็ต้องแต่ง
สิ แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
feel ดารานิดนึง
เราอั่น
เขียนคิ้วคมๆเลยแม่นบ่
แม่น
คมค่ะ
ทันได้เหลียวเบิ่งกระจกอยู่เพราะว่าอั่น
งามค่ะงามงามงามหัวหน้าก็ญ้อนว่า
feel ดารา
อั่นเราสิมาเฮ็ดขี้ร้ายขี้เหร่บ่ได้เดะค่ะหัวหน้าเราสิแบบ ว่า
feel ดารา
คันพ้อให้เบิ่งกระจกก็บอกเด้อ
ฟีล
ได้
แม่นค่ะฟีลดาราเดะค่ะ
feel ดารา
ฟีลดาราแบบว่า อั่นโทนแบบ
ปากนี่เราก็ต้องกระจับคัก
เออ งามแหมค่ะ
ๆอืม
เพราะว่า อั่นโอ๊ยก็เฮ็ดตามคำสั่งหัวหน้าล่ะเนาะก็สิมาหาแต่งขี้ริ้วขี้เหร่มันก็บ่ได้เดะ
เอาอันมันคือกายปาก มันจั่งใด
มันเป็นสไตล์การแต่งการแสดงเป็นเทคนิค
มันเป็นอั่น โอ๊ย มันเป็นเทคนิคค่ะเทคนิคช่างเรียนมาใหม่ค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้
อันกายไปเนี่ยคือนิ้วมือแม่นบ่บ่แม่นลิปแม่นบ่ อ๋อ
ก็งามอยู่เดะพี่น้องเพราะว่าหัวหน้าสั่งไว้แหมค่ะพี่น้อง
อืม การเอาลิปมาทาแบบนี้คือมันเป็นเทคนิคหนึ่งในการปิด ขนดำ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่เอ๊ะก็แถออกหมดแล้วนะ มันยังเหลืออยู่เหรอ
งามค่ะช่างว่างามก็คืองามค่ะหัวหน้าแบบบ่ได้ให้เสียหน้าเสียตาดอกค่ะก็แบบ
อื ม
เราสิบ่เฮ็ด อั่น อากลากเอียกเลียกคือผู้อื่นโอ๊ย
เขาสิมาเฮ็ด เล่นๆบ่ได้เพราะว่าวงเรามันบ่ได้เฮ็ดเล่น
แม่นวงเรานี่อันดับหนึ่งพู้นเดะสิมาแต่ง
มันต้องยิ่งใหญ่เนาะ
แม่นค่ะ
ยิ่งใหญ่ทุกอย่างฮอดปากเลยติ
แม่นค่ะคิ้วเป็นคิ้วค่ะ งามคมคมค่ะคมคมเชื่อพี่อ้อนโลดพี่อ้อนเรียนมาพี่อ้อนรู้
พี่น้องเอ้ยนอนหัวแต่ตื่นแล้วไม่เพิ่นแต่งหน้าให้
เราก็ต้องเพียรเดะพี่น้อง เราสิมาแต่งขี้ร้ายขี้เหร่กับเพิ่นบ่ได้เดะ
อืม
อือ ระดับใดนี่
เบิ่งกระจกได้ไปจ้ะ
ได้ค่ะ
อะยังค่ะยังยังอย่าฟ้าวค่ะอย่าฟ้าวบ่ทันได้แล้วค่ะ
เอาปากกระจับจักหน่อย
อืม
กระจก
มื้อนี้ได้เป็นเมียแล้วเนาะค่ะสาวรำวงเนาะค่ะเนาะ
เอ๊ ปากแบบนี้บ่แมันถูกแตนตอดบ่จ๊ะ
ปากกระจับค่ะ
อย่าสอค่ะเพราะว่า เชื่อช่างโลดค่ะช่างว่างามก็งามแหมค่ะ
โอเคครับ เพราะมันแก้ไขหยังบ่ได้แล้วเด้ครับ นี่หน้าที่คือออกไปเลย
มื้อนี้แต่งเร็วอยู่
เบาๆเนาะค่ะช่างเนาะ
มื้อนี้แต่งเร็วเพราะว่าเริ่มแบบเริ่ม
งามคม
ให้เบิ่งได้เด้อครับ
ถนัดแล้ว
แม่นค่ะ
ว้าย ว้าย เขาเอิ้นปากนี่ติดิ
ปากกระจับ
โอ้ยพี่โบ
ปากกระจับนิดนึง
สวยนะบอส
หนูโดนแกล้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใต้ตาเนี่ยเขาสิบอกดำๆเลยได้หน่อยนึงมันจะคมๆดำๆคมๆ
บล็อกดำๆเลยติค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เป็น มาแต่งหน้าบ่มีสิทธิ์เรียกร้องเด้ค่ะบอส เออ
ตามใจสร้างมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ เอาเลยค่ะ
เราก็สุดฝีมือแล้วเดะเด้อค่ะพี่น้องนี่ ถ้าบ่แม่นบอสเราบ่แต่งจั่งซี้เด้อค่ะ
ฉะนั้นแล้ว พี่น้องบ่ต้องว่าตั้งแต่กำนันแพ้แกล้งหนูเด้อครับ เริ่มตั้งแต่สร้างไปแล้วเป็นต้นไป
ความรักความแพงของเราเนาะค่ะ
ครับ
ความรัก เราอั่นรักสถาบันเนาะพี่โบเนาะเออ
ออกไปหน้าเวทีกำนันแพ้กับแกล้งอีกครับ มีนำซ้ำในคอมเมนต์พี่น้องกับแกล้งอีก เข้าใจกันครับ ช่างพากันสามัคคีกันซะเหลือเกิน
บ่เข้าใจเด้อค่ะ เพิ่นรักตั่วค่ะหัวหน้าเพิ่นรักค่ะเพิ่นรักเพิ่นก็เลยแบบว่าเอ็นดูเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
แล้วเขียนขนตาสักหน่อยว่าขนตาเขาต้องงอนๆจักหน่อย
ค่ะ
บ่ทันแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราต้องเขียนเอาขนตา
ด้วยความเพียรที่เราเรียนมาเนาะค่ะเนาะ ขนตาก็คือเป็นขนตาเนาะค่ะ
นี่นะคะตัวเป็นเส้น
คือคันสมมุติว่าขนตาที่ติดเอาคือมันเคียงเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้เราเรียนจากสถาบันอาร์ตี้วัตตี้
เอ๊ะแม่นอันที่เขียนมานี่มันขนตาหรือหนวดแมวน้อยค่ะ
อุ้ยสวยแต่ว่า โอเค
ว่างามอีหลีพี่โบ งามคัก
เส้นนี่เนี่ย
เอาเล็บหู
เอามามัดใส่กันกับผมไปบ่
แต่นี้เล็บหูได้เลยค่ะ
เส้นนี้เนาะค่ะเนาะเส้นนี้เหน็บหูเด้ค่ะนี่
นิ้วเอานิ้วหูไว้เลยบ่ครับ
อันนี้ แม่นค่ะแม่น
หรือว่าก็เอามัดใส่เส้นผมไว้บ่ มัดใส่กันได้เนาะ อ่ะค่ะโอเคหนูเข้าใจค่ะหนูเข้าใจ
ค่ะค่ะค่ะต้องทำความเข้าใจเนาะค่ะเพราะว่าอั่น กว่าสิมาเป็นช่างแต่งหน้าได้ต้องไปเรียนเนาะค่ะ
ค่ะ
ว้าย เรียนอยู่ต่างประเทศพู้นเด้อค่ะรัฐเรียนอยู่รัฐโอโอ
ยังเรียนอีกเหรอคะ
โอ้โหโอ้โห
ยังเรียน กว่าเราสิจบมาการแต่งหน้ามันบ่ได้ง่ายเดะค่ะหัวหน้า
แต่มื้อนี้แต่งให้เจ้าของคิวกับลบซี่เทื่อนี่กัน
เส้นนี้เส้นนี้เอามาแย่ดังเลยเด้อเนาะ
อุ้ยสวยอ่ะเออว่ะเออเวลามันเขียน
อะล่ะเถียงช่างค่ะอย่าเถียงช่างค่ะช่างว่างามก็ว่างามค่ะ
มันต้องเห็น เพราะว่า แบบนี้เลือดเลยต้องเขียน
เหน็บหูค่ะคัดค่ะ ขนอดปัน
คนตาขึ้นเลือดจ้ะ
หัวหน้าค่ะ
เบ้าตาเลิกมาข้างเลยบัดนี้
อุ้ยคนตายังไงจะเบิ่งไกลๆจะเห็นชัดกว่าเลยเด้อ มันเห็นคนตาแล้วว่าคนตามันคือหน้าตา
พี่ล่าสุดอ่ะโทรศัพท์มันไม่สแกนหน้านะเห็นไหม มันจำหน้าไม่ได้อ่ะพี่
โทรศัพท์สแกน
ตาสันดังคืองามแต่
ลองโทรศัพท์หลอก
พี่น้อง
มันสแกนมา
โทรศัพท์ล็อกสแกนหน้าบ่ได้พี่น้อง
สแกนว่าไหนเลย
แล้วเราพี่น้องค่ะ
โอ้
สวยบักค่ะ
ย โอ
ตาสันดังวันนี้
้
ป๊าดค่ะ
แล้ว
พอแล้วแม่นบ่ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะสวยแล้ว
สิเอาอีกก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ
พอแล้วค่ะ
งามอยู่เด้ค่ะ
สวยบ่ค่ะ
สวยบักค่ะ
หัวหน้า พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะป๊าด
แต่ว่าหนักใจหม้องหนึ่งหม้องสแกนหน้าบ่ติดนะ บ่ติดอีหลีแหมมึงดู มันเอาหยังมันเบิ่งหยังมันเบิ่งนำเบ้าหน้าหรือมันเบิ่งหยัง
ล่าสุดสแกนหน้าบ่ติดพี่น้อง
ต้องได้กดรหัสเอา
ผู้สาวเด็ดบักค่ะ